สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม พิกัดบน สิบหก มีนา สองห้าหกเจ็ด วิ่ง สองนะ สองกับเก้าเข้าเต็มๆนะครับผมไม่ต้องกลับนะ สองหก เต็มๆนะครับผมไพทูรย์พารวยนะ ใครมีอะไรสงสัยก็โทรมาถามสอบถามได้เด้อ ก็มาดูงวดต่อไปเลยครับผม พิกัดบนหนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ด วิ่งบนมีศูนย์มีสองนะ ถ้าศูนย์มาศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์นะ ถ้าสองมา เก้าสอง สามสอง เจ็ดสอง สองศูนย์นะ ไม่แน่นะครับอาจจะมาด้วยกันนะ เราก็คิดว่าไม่มาด้วยกันแต่มาด้วยกันนะ แต่ส่วนน้อยนะที่จะมาด้วยกันนะครับผม หมดก่อนก็เต็มเต็มนะ สองหก งวดนี้ก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นนะ ส่วนตัวชอบงวดนี้นะศูนย์ศูนย์นะ กับเก้าศูนย์ สามศูนย์ก็ไม่แน่นะ งวดนี้น่าจะชอบศูนย์มากกว่าสองนะ สองเป็นตัวรองนะครับผม ครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจ หาตัวเลขมานำเสนอ ทางช่องก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี เอฟ ซี คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สุดท้ายนี้ทางช่องมีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ